ประหยัดเงินต้นหลักล้าน เมื่อซื้อบ้านมือสอง จะเป็นยังไงวันนี้มาดามแนทจะเล่าให้ฟังนะคะ ก่อนอื่นนะคะ กด subscribe ช่องมาดามแนทไว้เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ที่จะมาแบ่งปันเรื่องราวของอสังหาริมทรัพย์ และไลฟ์สไตล์เกี่ยวกับเรื่องการตกแต่งแล้วก็การใช้ชีวิตนะคะ เรื่องบ้านมือสองเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะคะ วันนี้มาดามแนทจะเล่าให้ฟังว่ามันสามารถจะทำให้คุณเนี่ยประหยัดเงินได้เป็นหลักล้านได้ยังไงนะคะคนส่วนใหญ่นะคะที่คิดซื้อบ้านก็มักจะคิดกันว่าเอ๊ะเราจะซื้อบ้านมือสองหรือมือหนึ่งดีนะมันแตกต่างกันยังไงวันนี้มาดามแนทจะนำประสบการณ์มาเล่าให้ฟังค่ะหลักๆเลยนะคะ การที่เราซื้อบ้านมือสองนะคะเราจะได้ประโยชน์อะไรบ้างนะคะมาดามแนทจะเล่าให้ฟังเป็นข้อๆนะคะข้อแรกเลยคือคุณเห็นสภาพบ้านเลยนะคะว่าบ้านที่คุณจะซื้อหน้าตาเป็นยังไง นะคะนอกจากเห็นสภาพบ้านแล้วคุณเข้าไปดูในตัวบ้านเห็นสภาพการใช้งานแล้วนะคะคุณจะเห็นด้วยว่าสภาพแวดล้อมเพื่อนบ้านของคุณเนี่ยเป็นยังไงหมู่บ้านนี้คนชอบตากผ้าหน้าบ้านกันไหมหรือเพื่อนบ้านของคุณจอดรถจอดลามีระเบียบหรือเปล่าหรือว่าชอบจอดขวางหน้าบ้านคนอื่นคือเขาเรียกว่ามันเป็นวัฒนธรรมของคนในหมู่บ้านนั้นๆนะคะซึ่งมันจะทำให้เรารู้เลยว่าเราจะสามารถใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับเพื่อนบ้านหรือสภาพแวดล้อมแบบนี้ได้หรือเปล่านะคะอันนี้คือเรื่องที่เป็นข้อดีนะคะในส่วนของเรื่องสภาพบ้านนะคะมาดามแนทมีคลิปวิดีโอเล่าให้ฟังแล้วนะคะว่าก่อนคิดจะซื้อบ้านมือสองนะคะเราต้องพิจารณาอะไรบ้างนะคะซึ่งทีมงานจะทำลิงก์ไว้ที่ description นะคะก็สามารถไปดูกันได้นะคะนอกจากคุณจะเห็นสภาพบ้านและได้เห็นสภาพแวดล้อมแล้วนะคะว่าคุณน่ะชอบไหมคุณสามารถจะใช้ชีวิตอยู่ได้แล้วมันตอบโจทย์กับครอบครัวของคุณหรือเปล่าอีกเรื่องนึงที่สำคัญคือคุณรู้ไหมคะว่าใน location นะคะบ้านมือสองอะค่ะที่คุณต้องการซื้อนะคะราคาถูกกว่าที่คุณจะซื้อบ้านมือหนึ่งใน location เดียวกันอะบางที่นะคะ เป็นหลักหลายล้านเลยล่ะค่ะ ยกตัวอย่างนะคะบ้านมือสองอะค่ะมันตั้งอยู่ที่ทำเลแปลงที่ดินตรงเนี้ยที่ติดกับถนน main หลักของซอยอย่างนี้ใช่ไหมคะแน่นอนว่าโปรเจกต์ใหม่ๆหรือหมู่บ้านใหม่ๆก็ไม่สามารถจะมาสร้างได้ที่ทำเลเดียวกันใช่ไหมคะอย่างที่มาดามแนทเคยเล่าให้ฟังแล้วว่าอสังหาริมทรัพย์อะค่ะมันมีอยู่อย่างจำกัดนะคะเพราะว่ามันไม่สามารถจะก๊อปปี้สำเนาโฉนดหรือว่าก๊อปปี้ที่ดินได้ใช่ไหมคะมันก็เลยทำให้ที่ดินนั้นนะคะมีมูลค่าเพิ่มทุกๆปีค่ะมันก็เลยทำให้โปรเจกต์ใหม่ๆที่มาอยู่ใกล้ๆกันทำเลใกล้เคียงกันก็จะแพงมากกว่าบ้านมือสองที่สร้างไว้นานแล้วนะคะเนี่ยแหละค่ะที่จะทำให้คุณนะคะสามารถจะนำงบประมาณที่คุณมีอยู่นะคะเลือกทำเลที่คุณต้องการแต่ว่าก็ประหยัดไม่ต้องรอหรือว่าไม่ต้องกู้เงินเป็นมูลค่าที่สูงเกินไปหรือว่าซื้อของที่เกินกำลังที่คุณจะซื้อนะคะอันนี้ก็คือข้อดีข้อต่อมานะคะ นอกจากทำเลแล้วนะคะ เรื่องสำคัญก็คือบ้านนะคะ คุณรู้ไหมคะว่าบ้านมือสองสมมติถ้าคุณซื้อบ้านมือสองขนาด100ตารางวานะคะ กับซื้อบ้านมือหนึ่ง100ตารางวาในทำเลที่ใกล้เคียงกันใกล้เคียงที่มาดามแนทว่าเนี่ยก็คือซอยเดียวกันมันอาจจะห่างกันไป500เมตรหรือ1กิโลเมตรนะคะเขาก็ยังนับว่าเป็น location เดียวกันอยู่นะคะ ขนาดบ้านที่เท่ากันนะคะ แต่คุณซื้อบ้านมือสองได้ถูกกว่าบ้านมือหนึ่งมากตามราคาประเมินและมูลค่าที่ดินที่มันขึ้นค่ะ ถ้าคุณซื้อบ้านมือหนึ่งนะคะ ปัจจุบันนี้กับพิจารณาบ้านมือสองที่อาจจะสร้างมาแล้ว 10 ถึง 20 ปี คุณก็ลองบวกลบคูณหารดูสิคะว่าเวลาที่ผ่านไปเป็น 10-20 ปีเนี่ยมูลค่ามันจะ ต่างกันขนาดไหนนะคะ แต่แน่นอนค่ะ คนที่จะขายบ้านมือสองให้คุณเขาไม่ได้ขายราคาต้นทุน เขาก็ย่อมจะบวกเงินบวกกำไรหรือตามระยะเวลามาแล้ว แต่ยังไงมันก็จะราคาดีราคาถูกกว่าบ้านมือหนึ่งแน่ๆนั่นแหละค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ การซื้อบ้านมือสองค่ะ มันอาจจะทำให้คุณน่ะโชคดี ถ้าคุณหามันมากพอ อาจจะได้บ้านราคาดีที่ต่ำกว่าราคาตลาด หรือต่ำกว่าราคาประเมินก็เป็นได้นะคะ เพราะบางทีเจ้าของเขาซื้อแล้วเขาอยากจะย้ายไปอยู่ที่ใหม่แล้วเขาเบื่อแล้วเขาอยากจะขายแล้วก็มี หรือบางคนเขาอาจจะร้อนเงินอยากจะขายบ้านมือสองปล่อยไป เพราะว่าบางคนน่ะเขามีทรัพย์อยู่ในมือมีบ้านอยู่หลายๆหลังเขาก็อยากจะปล่อยออกไปขายออกไปในตลาดนะคะ มันก็ทำให้คุณน่ะมีโอกาสที่จะได้บ้านมือสองที่ราคาดีๆได้ละค่ะ เนี่ยแหละค่ะคือข้อดีนะคะที่คุณน่ะจะสามารถพิจารณาบ้านมือสองได้ก็คือสภาพบ้านที่คุณจะเห็นเลยนะคะ ว่ามันเป็นยังไงนะคะ ไม่ต้องรอว่าทดลองอยู่ไปก่อนแล้วค่อยเจอปัญหา และข้อ2นะคะก็คือสภาพแวดล้อมที่จะทำให้คุณรู้ว่าคุณสามารถอยู่หรือปรับตัวกับคนในหมู่บ้านหรือสภาพแวดล้อมแบบนี้ได้ไหมนะคะ ข้อต่อมาก็คือ ทำเลนะคะที่คุณเนี่ยจะได้ทำเลที่ดีแล้วก็ในราคาที่ดีกว่าการซื้อบ้านมือหนึ่งในทำเลเดียวกันนะคะ ข้อที่ 4 ก็คือในเนื้อที่บ้านขนาดเท่ากันนะคะ ระหว่างบ้านมือหนึ่งกับบ้านมือสองเนี่ยบ้านมือสองก็ย่อมได้ราคาที่ดีกว่านะคะ และข้อสุดท้ายก็คือ คุณอาจจะโชคดีถ้ามีการดูเยอะมากพอแล้วได้ทรัพย์ที่ราคาต่ำกว่าตลาด หรือว่าต่ำกว่าราคาประเมินนะคะทำให้คุณสามารถจะมีงบประมาณไปตกแต่งเพิ่มเติมได้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ชอบเคล็ดลับดีๆที่มาดามแนทแนะนำไว้ไหมคะ ถ้าชอบนะคะก็กด subscribe ไว้แล้วก็แชร์ให้คนอื่นรู้ด้วย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ รู้ไว้ใช่ว่าอสังหาเรื่องใกล้ตัว แล้วเราพบกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ